ในโลกของนักพัฒนา เดี๋ยวนี้เราจะคุ้นหูกับ Agile Software Development ที่เน้นให้เราพัฒนาสิ่งที่สำคัญ และ Role ที่ใช้ตัดสินว่าอะไรสำคัญหรือไม่สำคัญก็คือ Product Owner Role ฟังดูเหมือนจะเป็นงานง่าย แต่การเข้าใจว่า Product Owner Role จริงๆนั้น ต้องคิด ต้องทำอะไรบ้าง จะเป็นการดีกว่าถ้าได้คุยกับ Product Owner ตัวจริงเลยครับ วันนี้ Tech Monday กับผม รุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุล ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดน่ารัก คุณตา พัณณิตา สงวนปิยพันธ์ Manager และ Southeast Asia Digital Product Owner จากบริษัท Bolttech จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของเธอ ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
TechMondayPodcast Tech for Better Future brought to you by
m a c v Face Plus Plus อุปกรณ์สแกนหน้า สาม มิติ เหมาะสำหรับออฟฟิศเพื่อความสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการใช้งาน และเพิ่มความปลอดภัยให้องค์กร ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ สแกนล้ำสมัย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เอ็น วี เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับตา ยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะครับ
สวัสดีค่ะพี่แม็ก
จ้า ก็น้องตาเดี๋ยวพอจะแนะนำตัวเองแบบสั้นๆให้ท่านผู้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ อย่างที่พี่แม็กแนะนำเมื่อกี้เลยเนาะก็คือตาตอนนี้เป็น Product Owner อยู่ที่บริษัท Bolttech ค่ะ
อืม
อืมก็บริษัท Bolttech คือหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้คุ้นชื่อ น่าจะไม่ได้คุ้นชื่อเลยแหละ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำการตลาดมากในเมืองไทยยังไม่ได้ทำการตลาดมากนะคะ
อืม
ก็อ่า business หลักๆของ Bolttech เนี่ยก็จะมีอยู่หลายประมาณประมาณสามแกน
อืม
หนึ่งในแกนนั้นที่ตาทำอยู่อะค่ะ ก็คือเป็น InsurTech Exchange หรือว่าถ้าแปลง่ายๆก็คือโบรกเกอร์ประกันออนไลน์ค่ะใช่ซึ่งอ่าอืมตัวทีมของตาเนี่ยจะทำใน
อืม จ้ะ
Southeast Asia เลย
ครับ
ค่ะ ถ้าในเมืองไทยอะค่ะ ก็ทุกคนเข้าไปดูได้ง่ายก็คือเป็น frank dot co dot th
อืม
ค่ะ ก็เข้าไปดูได้ค่ะ
จ้ะโอเคงั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะก่อนจะคุยถึงเรื่องเอ่อเจ้า Product Owner เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าเราอาจจะต้องปูพื้นเอ่อ Concept Agile กันนิดนึงให้ท่านผู้ฟังนิดนึงนะครับก็น้องตาพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า Agile เนี่ยจริงๆมันคืออะไรนะครับตา
ได้ค่ะ ก็อืมทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำพูดคำหนึ่งอะค่ะ ที่บอกว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ปลาเร็วกินปลาช้า
อืมใช่ถูก
ถูกไหมคะคือเมื่อก่อนอาจจะเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กอะไรเงี้ยตอนนี้เป็นปลาเร็วกินปลาช้า
อืมอืม
เพราะว่าคือในยุคที่สมัยที่อินเทอร์เน็ตมันเร็วมาก แทบจะทุกคนมีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือสามทุกอย่างเปลี่ยนไปเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ
อืม ครับ
Agile คือมันเป็น concept มันเป็น mindset แล้วก็เป็น concept ที่จะให้เราเนี่ยตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว แล้วก็ความไม่แน่นอนหลายๆอย่าง
อืม
อืม ค่ะ เป็น concept ของการทำธุรกิจหรือว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ พื้นฐานตรงนี้
ก็เน้นให้เรา เอ่อทดสอบอะไรแบบเร็วๆนะ
ประมาณนั้นใช่ค่ะ
อืมทำอะไรให้มันเร็วขึ้นว่างั้น
ใช่ค่ะถ้าเป็นอืม
คราวนี้อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบก่อนที่ concept Agile จะมาค่ะ
ครับ
อืมก็กว่าเราจะออก feature สักตัว กว่าเราจะออก Product สักตัวเนี่ยบางทีคือมันใช้เวลานานมาก
อืม ก็วางแผนกันไปสองสามเดือนเอ่อวางวางแผนอย่างเดียวนะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
implement เอาสักหกเดือนอ่ะแล้วก็ test อีกสักสองเดือน
ใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็มานั่งทำ document อีกสักสามเดือน
ใช่ค่ะแต่ละช่วง
อ่ะปีปีหน้ากว่าจะได้กว่าจะรู้อืม
มันนานมากซึ่งตอนนี้ถ้าเราใช้ process หรือ concept แบบนั้นเนี่ย
อืม
กว่าเราเราจะ launch ทีคือมันก็ไม่ไม่ตรงกับความต้องการของตลาดณตอนนั้นแล้ว
อืมเพราะทำไปจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่า user ต้องการแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะอืม
ถูกไหมอืมอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงเอ่อ Agile Team เนี่ยเอ่อวันนี้เราจะพูดถึง role Product Owner แต่ว่าถ้าเป็น Agile Team เนี่ยมันจะมี role อะไรบ้างครับที่ประกอบกันอยู่ในทีมนี้
อืม เดี๋ยวขอแนะนำก่อนว่าก็คือใน Agile เนี่ยมันจะมี
ครับ
framework
อืม
ที่เป็นที่นิยมกันอย่างมากในหมู่ software developer เลยเนาะก็คือ
อืมครับ
framework ที่เรียกว่า Scrum
Scrum Framework
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งใน Scrum เนี้ยก็หนึ่งในนั้นก็จะคือเขาจะเน้นในหลาย ๆ ด้านนะคะ ที่แน่ ๆ คือเมื่อกี้ที่พี่แม็กเกริ่นไปเลยก็คือว่าในเรื่องของ document ในเรื่องของ process กว่าที่จะกว่าที่จะทำเนี่ยเมื่อก่อนมันนานมาก
อืม ใช่
คือใน Agile เนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องทำ document เป็นเล่ม ๆ เป็นหนา ๆ ขนาดนั้น
อืม
ใช่ค่ะคือเราเราเน้นในเรื่องของการ
ครับ
communication
อืม
เราเน้นในตัวของคนนะคะแล้วก็วิธีการทำงานที่เราพูดคุยกันมากขึ้น
อืม
ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าตอบคำถามพี่เมย์ว่า แล้ว role ในของ Scrum Team มี role อะไรบ้างนะคะ
ครับ
หลักๆก็จะมีอยู่ สาม role
อืม
ก็คือมี Product Owner มี Scrum Master แล้วก็ Scrum Team
อืมโอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึง
ค่ะ
Product Owner แล้วกันก็ไว้ตอนท้ายเนาะเดี๋ยวเอา Scrum Master ก่อน Scrum Master นี่เขาทำอะไรบ้างนะ
ค่ะ Scrum Master เหมือนเป็นผู้ดูแลที่ยิ่งใหญ่ <laughs> ค่ะ คือการที่จะทำเพราะว่าพอเราทำอะไรเร็วๆ
ครับ
ถูกไหมคะ เราเราพยายามทำทุกอย่างให้เร็วขึ้น
อืม
เราตัด document หลาย ๆ อย่างออกไป เราเราพูดคุยกันมากขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
Scrum Master เป็นคนที่คอยดูแลทุกคนในทีมว่าทุกคนเนี่ยทำตาม
อืม
process ต่างๆ methodology ต่างๆ ที่ทาง Scrum Framework อะมีพูดไว้ไหมค่ะ
อืม
รวมถึงว่าคอยดูแลคนสมมุติว่าคนคนนี้หรือว่า developer ตอนนี้มีติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม
อืมหรือถ้าศัพท์ก็จะเป็น impediment เนอะมีติดปัญหาอะไรไหม แล้วเขาก็จะเข้ามาดูว่าช่วยอะไรตรงไหนได้บ้าง
ก็เป็นเหมือนพี่เลี้ยงอืม
เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเป็นพี่ดูแลใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะคอยดูว่าณตอนนี้เนี่ยที่ทีมทำอยู่เนี่ย เหมือนกับว่าทำอะไรอยู่แล้วก็ มันจะไปสู่ goal ที่ทีมตั้งไว้อะ
หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ๋อโอเค
หรือเปล่า ใช่ ค่ะ
ก็เออเป็นเหมือนพี่เลี้ยงแล้วอันนี้น่าจะเป็นคำถามก่อนจะเข้าเรื่องเอ่อเอา Scrum Master ก่อน Scrum Master กับ Project Manager เนี่ยต่างกันไหม
อืมตาต้องขอบอกจริงๆแล้วในใน Scrum Framework อ่ะมันไม่มี role Project Manager
โอ้ คนนี้ไม่มีอยู่จริง
คือ
<chuckles>
คือตาตาพูดเอาคำว่า project manager ละกันเออคือมันคือใน
อืมอืม
role ใน Scrum เลยอะค่ะ อย่างที่บอกมันจะมีอยู่แค่สาม
ครับ
role คือใช่คือ
สาม role นี้ อืม
Product Owner Scrum Master แล้วก็ Scrum Team
ครับ
ค่ะ ทีนี้แต่ว่าถ้าตัวเนื้องานแล้วอะตารู้สึกว่ามันถูกแบ่งๆกันไปในทั้งสาม
อืม อืม
role นี้ก็คือทั้ง Product Owner Scrum Master แล้วก็ Agile Team
อืม
ค่ะ
ครับ
คือค่ะ ถ้ามาดูเนื้องานของ Project Manager เนาะ สมมติว่าอ่ะเข้ามาดูแล Project มาดู Resource ว่าทุกคนทำเป็นยังไง ไทม์ไลน์ได้ไหม
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ คือมันอยู่ในความรับผิดชอบของของทั้ง Scrum Team อยู่แล้ว
อืม โอเคก็คือกระจาย
ค่ะ
คือจริงๆ หน้าที่ความรับผิดชอบกับ role มันเอ่อคนละแบบกัน เพราะว่าเขากระจายเอ่อความเป็นความรับผิดชอบแบบเนี้ยเข้าสู่ทุกๆคนทุกคนก็ทำตามทางว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
role ก็จะมีแค่ Scrum Master ทีมแล้วก็ Product Owner เท่านั้น
ใช่ค่ะแต่ว่าตาต้องขอเรียนด้วยเหมือนกันว่าในหลาย
อืม
ๆ บริษัทที่ตาแบบได้พูดคุยหรือก็ที่เคยทำอยู่หรือที่ทำอยู่ก็ตามไม่อยากจะพูดถึงมากเนาะคือบางทีเขาก็ยังใช้
ครับ
role ที่ชื่อว่า Project Manager อยู่นะเพราะว่าตารู้สึกว่าบางทีคือ
อืม
Scrum อะค่ะมันอยู่ในโลกของ Tech
อืม
แต่ว่าบางทีเวลาคนในบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในวงการของ Technical อะ
ครับ
เขาไม่ได้เข้าใจหรอกว่า
จริงๆ มันคืออะไรอืม
Scrum Master คืออะไรเขาก็จะอ้างอิงถึงเป็น Project Manager
อืม
นี่แหละ หรือบางทีเขาเขาใช้คำว่า
อืม
พี เอ็ม กับทั้ง Product Owner และ Project และ
slash อืม
Scrum Master ด้วยซ้ำ
อ๋อ
ใช่ค่ะคือบางใช่ค่ะ
โอเค
แต่ก็เลยรู้สึกว่าบางทีคือเราไปดูที่หน้าที่เนื้องาน
อืม อืม
ของของสิ่งที่เขาคาดหวังให้เราทำณจุดๆนั้น
อืม โอเค
ค่ะ
ได้ได้เอาโอเค เดี๋ยวถ้าเกิดใครยังสับสนอยู่ก็เดี๋ยวมาคุยนอกรอบก็แล้วเนาะว่าจะเป็นยังไงต่ออ่ะเขาเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยววันวันนี้จะยาวก็เอ่อ
ได้ค่ะ
Product Owner Role นี่มันคืออะไรครับตา
Product Owner Role นะคะ ถ้าถ้าให้อธิบายก็คือเหมือนเป็น role ที่อยู่ตรงกลาง
อืม
ระหว่างสามสายหลักๆนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือมีเป็นสาย Technical
ครับ
สาย ยู เอ็กซ์ ยู ไอ แล้วก็สาย
อืม
Business
อืม
ค่ะ คือเราต้องผสมผสานระหว่างสามสายนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่จะบอกทีมว่าสิ่งที่เรากำลังจะพัฒนาอยู่อะค่ะ
ครับ อืม
มันมันจะเป็นรูปร่างยังไง หรือคือ vision ของ Product นั้นๆ ว่ามันจะเป็นรูปร่างยังไง รวมถึงว่าเราจะต้องมี strategy หรือว่าใส่ priority ลงไปว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำถัดจากนี้และถัดถัดถัดไปจากนี้เนี่ยอ่ามันจะเป็น priority ยังไงบ้างค่ะสื่อสาร
อืมโอเค
ใช่ค่ะ
ก็มีเมื่อกี้บอกว่ามี development มีด้านความสวยงาม แล้วก็มีด้านของ business
business ใช่
คือรวมกันสามอันเนี้ย Product Owner รับผิดชอบใช่ไหม
อ่ เราเราเป็นเหมือนเป็นตัวกลางที่เราจะต้องประสานงานของทั้ง
อืม
สาม แกนเนี่ยเข้าด้วยกัน เพราะว่าในบริษัทของเราเองอะแน่นอนมีทีม Technical มีทีม Developer ถูกไหมคะ
อืม อืม ครับ
มีทีม Design หรือยู
อืม
เอ็กซ์
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มีทีม Business หรือ Sales หรือ Management
อ๋อโอเค
ทั้งหลายแหล่ก็ตาม คือแต่แต่ในในในบริษัทหนึ่งตาเชื่อว่ามันจะมีทีมพวกนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าคนที่จะมาประสานงาน คนที่จะมาเชื่อมโยงความต้องการหรือการทำงานของทีมเหล่านี้เข้าด้วยกันนะคะ คือ Product Owner นี่แหละ
อืม แล้ว Product Owner ไปกำหนดการทำงานของฝั่ง Business หรือเปล่า
อ่า
เพราะจริงๆดูเหมือนคือชื่อมันเป็น
ตา
Product Owner นะก็จะเป็นเจ้าของเนี่ยฉันก็ต้องกำหนดว่า
ค่ะ อืม
เอ่อสิ่งที่สิ่งที่ทีมกำลังจะทำอยู่มันคืออะไรป่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าตาม Agile Framework แล้วอะค่ะ ก็คือ Product Owner ควรที่จะมี authority หรือสิทธิ์ในการกำหนดว่า
อืม
Product หนึ่งๆควรจะเป็นยังไง รวมถึง priority ว่าควรจะทำอะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเอาความเป็นจริงแล้วตอนที่เราอยู่ในบริษัท
ครับ
หนึ่งเนี้ย บางทีมันไม่ใช่แค่เราที่เป็นที่เป็นเจ้าของ Product แต่เพียงผู้เดียว
อ่า
เรายังมี top แบบ upper management ของบริษัทอีกมากมาย ที่บางทีคือ
อืมอืมอืม
คือจริงๆเขายังให้เราตัดสินใจนะ แต่ว่าเขาเหมือนกับเราจะต้องเก็บ
อืม
requirement มาจากหลายๆสาย
อืม
มากกว่า
อืม
ค่ะ คือที่แน่ๆเก็บจาก user
ครับ
ที่ต้องเก็บแน่ๆ
อืม
เนาะแล้วก็เก็บจาก management ทั้งหลาย เก็บจาก stakeholder ทั้งหลายที่เราจะต้องดีลด้วย ยิ่งถ้าเราต้องทำให้ partner บางเจ้า อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเก็บจากเขาด้วย ใช่ค่ะแล้ว
อืมจ้ะ
คุยกับเขาแล้วก็เอามาคิดมาเป็น แล้วมาเป็น vision ของ Product
อืม
อืม รวมถึงมาเป็นว่า แล้วเออ เราจะต้องทำอะไรกันต่อค่ะ
อืมโอเคก็พอคิดสลัดตะมาแล้วก็ไปสั่งทีมงานให้ทำใช่ไหม
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น <laughs> คือตาคิดว่าจะทำแบบนั้นก็ได้
<laughs> อืม
นะคะ คือคือเพราะว่าเพราะว่า role ของเราอะเราสามารถที่จะเหมือนเขียนเป็น
อืม
user story เนาะแล้วก็ส่งให้ developer ทำต่อได้ แต่ตารู้สึกว่ามันมันเสียดายถ้าเราจะทำแค่นั้นค่ะ โดยเฉพาะในใน
อืม
Scrum ใน Agile Scrum Framework ที่เราให้ความสำคัญกับคนเนี่ย เอาจริงสิ่งที่เวลาเราจะทำก็คือว่าเราได้มาเป็นเหมือนเราได้เป็น pain point หรือเราได้เป็น requirement มาแล้วแหละ
อืม
ค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีคุยกับทีม
ครับ
เอาตรงนั้นนะมาคุยกับทีมทั้ง Scrum team เลยค่ะว่า เอ้ย เรามี pain point หรือว่าเรามี requirement ประมาณเนี้ย เราจะทำยังไงดีกับกับ
อืม
product เราเพื่อให้ไปสู่จุดนั้น
อ๋อจริงๆก็คือเอา
อืม
goal ตั้งต้นนั่นแหละเออ Product Owner เองก็เหมือนอาจจะไม่ได้คิดให้ซะทั้งหมดหรอกแต่ว่ารู้ว่าล่ะฉันจะไปอันเนี้ยแล้วก็ทั้งทีมก็ช่วยกันคิดแล้วกันว่าจะไปอย่างเงี้ยยังไงอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ ประมาณนั้นใช่ค่ะ
อืมแล้วปกติถ้าในในการทำงานเอ่อ
อืม
Product Owner role จริงๆเนี่ยเน้นอะไรสำคัญมากกว่ากันไอ้สามสามตัวเมื่อกี้เนี่ยที่ว่า development ยู เอ็กซ์ แล้วก็ เอ่อ business
อืมแต่ว่ามันมันก็พูดยากนะคะ เพราะว่าสมมตินะ ถ้าเราเน้นแต่ Tech กับ ยู เอ็กซ์ แล้วเราไม่เน้น Business เลย
ก็จบเห่กันอืมใช่
มันก็ขายไม่ได้ใช่ ถ้าเราเน้นแต่ Tech กับ Business แล้วเราไม่เน้น ยู เอ็กซ์ ลูกค้าก็ใช้งานเราไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยคือตารู้สึกว่ามันเป็น
ก็ไม่ซื้ออีก อืม
role ที่ต้องผสมผสานค่ะอืม
อืม ก็เป็นก็เป็นการเออเป็นคนไกล่เกลี่ย เป็นคนรวบรวม เป็น facilitator รวมอะไร role หลาย ๆ อย่างรวมกันทั้งหมดนั่นแหละใช่ไหม
ใช่แล้วก็สุดท้ายเรานี่แหละ แต่สุดท้ายเราก็เป็นคนแบบ make decision นะคะว่า
อืม
อ่ะงั้นงั้นสุดท้ายเราจะทำแบบนี้แหละ เราจะออก
อืม
product ในรูปแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าด้วยความที่ในความเป็นจริงพอเราอยู่ในในในบริษัทหรืออะไรเงี้ย
อืม
สิ่งที่เราตัดสินใจอ่ะ บางทีเราก็ต้องแบบสื่อสารให้ทั้งทั้ง stakeholder ทั้งทีมอ่ะเข้าใจตรงกัน
อืม
ด้วย คือ manage ทั้ง stakeholder ด้วยว่า นี่นะคือสิ่งที่พวกคุณพูดมาทั้งหมดอะเราจะทำแบบนี้นะคะ อะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
อ๋อโอเค งั้นก็เดี๋ยว เอ่อ overview นิดนึงไอ้ Scrum เนี่ย ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย มันก็คือ เอ่อ ในแต่ละ iteration ซึ่งมันอาจจะมีเป็น week หรือสอง week อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทั้งทีมเนี่ยก็จะเข้ามากำหนดกันว่า เออ ฉันอยากจะได้อะไร ใช่ไหม แล้วก็พอ เอ่อ at the end ก็มาดูซิว่าทำได้ตามเป้าหรือเปล่า อย่างนี้ใช่หรือเปล่า Scrum
อ่า ก็เมื่อกี้อย่าง iteration ที่พี่แม็กพูดก็คือถ้าใน Scrum Framework เราจะใช้คำว่า sprint
อ่า เออใช้ sprint อืมอืม
ถูกไหมคะใช่ใช่ก็ใน
อืม
sprint ก็ปกติก็จะอยู่กันระหว่างแบบ หนึ่งถึงสาม sprint อะไรเงี้ยแต่ใช้คำว่า sprint เลยเนาะ
อืม
ค่ะ ก็คือพอพอเริ่ม sprint มาค่ะ อันนี้จะเป็นจะเป็นในเชิง Agile process ละ
ครับ
ซึ่งคนที่ดูแลตรงนี้จริงๆจะเป็น Scrum Master นะคะ
Scrum Master อ่า
ที่เขาจะคอยแบบ เฮ้ย you ทำตาม process นี้หรือยังอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม
คือพอเริ่ม sprint มาค่ะ อันดับแรกที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเราจะเอา product backlog
อืม
มาดูกันว่าตอนนี้เนี่ย อันไหน priority สูงสุด
ครับ
ค่ะ เราก็เอาเข้า sprint ว่า โอเค sprint ถัดจากนี้นะ อาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง week หรือสาม week ก็แล้วแต่เราจะทำอะไรกันบ้าง
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ในใน backlog นั้นน่ะ ก็มันจะเป็นแบบ user story หลายๆ story รวมกันเนาะ
อืม ก็เราก็มี list ของสิ่งที่อยากจะต้องทำนั่นแหละ
ใช่
อืม Product Owner ก็เดินเข้ามาปุ๊บ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้น sprint บอก อ่ะ เนี่ย priority สูงสุดทำตามนี้นะ
อืม
อืม ถูกไหม
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น <laughs> ทำไมพี่แม็กรู้สึกว่า
<laughs>
<laughs> Product Owner ไม่ได้แบบชี้นิ้วสั่งนะ
ไม่พยายาม อ่า พยายามจะบอกว่า อ่า โอเค มันมี แล้วเออเนี่ยกำลังจะสื่อไปดูว่า เอ๊ะ ตอนที่ทีมงานเขารับรู้มาว่าแต่ Product Owner ตัดสินใจเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านั้น Product Owner ต้องเตรียมตัวอะไรมาให้ทีม
เยอะมากค่ะ แล้วจริงๆตาว่าทีมรู้อยู่แล้ว เพราะว่าก่อนจะเริ่ม sprint เองก็ตามอ่ะ
ครับ
กว่าที่ list ของ user story หรือ requirement นั้นๆนะคะจะพร้อม
อืม
ให้ทาง developer ได้เริ่มทำนะ sprint นั้นจริงๆอ่ะ
อืม
มันต้องผ่านการที่ที่เราเรียกว่า refinement
ครับ
ค่ะ คือเอามามา grooming มาคุยกันว่าไอเนี้ยอย่างตั้งแต่ตั้งต้นเลยเอ่อ pain point คือแบบนี้หรือ requirement แบบนี้
อืม
เราก็มีคุยกับทาง tech team บางคนหรือหรือก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าเอ่อประมาณนี้เราต้องทำอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
เขาต้องการ research อะไรมากขึ้นหรือเปล่าเนี้ยค่ะ คือเราจะต้องคุยกันให้ชัดเจนแล้วว่า การที่เราจะทำอันเนี้ยให้ลูกค้าหรือให้ user อะค่ะ
ครับ
เราจะทำไปใน way นี้ดีไซน์เป็นแบบนี้ค่ะอืม
อืม
มี condition แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เตรียมไว้ไว้ใน backlog ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม โอเค
พอ sprint เริ่มปุ๊บ เราก็โอเค มาดูกันว่า โอเค sprint นี้นะ เราจะทำ story หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้ตามที่เราได้คุยเคยคุยมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม โอเค
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆก็ตาม concept แหละเราอยากทำอะไรให้มันเร็วๆ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เร็วๆปุ๊บก็ถ้าถึงมือคนทำแล้วต้องต้องเคลียร์แล้วจะต้องทำอะไรแล้วถูกไหม
ใช่ ควรจะพร้อม ใช่ ไม่งั้นมันก็จะไม่
อืม ไม่งั้นก็ต้องมานั่งเสียเวลาคุยทำแบบนี้แบบนี้สิเสร็จปุ๊บก็นั่งตัดสินใจอีก
เสียเวลา
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วในมุมมองของตาในฐานะเอ่อ Product Owner เนี่ยเอ่ออะไรที่มันเป็นปัจจัยที่จะทำให้เอ่อทีมสำเร็จบ้างครับในการทำ Agile Development เนี่ย
อะไรที่เป็นปัจจัยใช่ไหมคะ
อืม
อืม ตาคิดว่าเรื่องคนสำคัญมาก คือ mindset ของคนในทีมค่ะ
อืม ครับ
ว่าเราเข้า แต่อยากจะ คือเราเข้าใจในใน process ในการทำงานของเรามากแค่ไหน
อืม เหมือนที่ตาเกริ่นตอนต้นก็คือ Agile จริงๆไม่ใช่ framework เนาะมันก็มีมันทั้งเป็นทั้ง framework แล้วก็ mindset ด้วย ถูกไหมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วมันไม่ใช่ document
อืม
มันไม่ใช่ว่าฉันทำ ฉันร่างให้คุณละ ตามเนี้ย
คุณทำตามนี้แหละ
คุณทำตามนี้สิ
มันไม่ใช่อย่างนั้นอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อีก mindset ที่สำคัญคือ บาง บางทีเราจะรู้สึกว่าอยากจะทำอันเนี้ย เราจบ เราไม่ต้องแตะมันอีกเลย
เออ มันเป็นมันเป็น mindset สำหรับคนกลุ่มหนึ่งเนอะ <laughs> หรือเปล่า <laughs> อืม
ใช่ ใช่
อืม
ใช่ค่ะ คือบางทีอย่าง อย่างตัวเราเองบางทีเนาะ เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยชอบหรอกบางทีที่แบบ อ่ะ เปลี่ยนอีกแล้ว อ่ะ เปลี่ยนอีกแล้ว
อืมอืม
หนึ่งเออ เอ้า เมื่อวานพูดแบบนี้ ทำไมวันนี้เอาแบบนั้น
แต่โลกแห่งความเป็นจริงก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ค่ะ
อืม เพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนอ่ะ อืม
ใช่ค่ะ แล้วข้อดีของ Agile คือ mindset เราคือเราเหมือนกับพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม
คือเราปล่อยออกไปเร็ว เราพัฒนาฟีเจอร์หรือ Product ให้ลูกค้าเนี่ยออกไปเร็วเพื่อที่จะเราเราจะเก็บ feedback
อืม
อืม แล้วก็เอามาเอา Data เอา Stat ที่ได้อะมาดูว่า แล้วจริงๆเราต้องพัฒนาไปในทางไหนอีก
อืม
อืม
ยิ่งได้ feedback เร็วเท่าไหร่แอปพลิเคชันเราก็จะได้พัฒนามากขึ้นเท่านั้นเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม โอเค
อืม ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยจริงๆ ถ้าสำหรับตัว Product Owner นะคะ
ครับ
อยากจะเน้นอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็น role ที่ผสมผสานกันระหว่าง
อืม
สามศาสตร์ คือ Tech ยู เอ็กซ์ ยู ไอ แล้วก็ Business ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่อยากถ้าเป็นไปได้แต่รู้สึกว่า Product Owner ถ้ามีพื้นของทั้งสามศาสตร์นี้
อืม
ค่ะตาว่าก็จะยิ่งช่วยให้อ่า user story หรือว่าการทำงานกับคนใน Scrum Team เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
smooth มากขึ้น เพราะว่าเหมือนเป็นตัวแทนของทั้งสามฝ่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะอืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้อ่าน่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่งก็คือ แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อน้องๆ หรือท่านผู้ฟังเนี่ยเขาอยากจะพัฒนาตัวเองให้กลายมาเป็น Product Owner เนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม ต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมคะ อืม แต่ว่ามันเป็น role ที่อยู่ๆ ถ้าเราจะมาเป็นเลยอะ บางทีคือผู้บริหารหรือคนในบริษัทอาจจะแบบ เอ๊ะ แล้ว you มี มีแบบ record หรือมีหลักฐานอะไรว่าแบบ you สามารถทำได้
อืม อืม
อะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเราอยู่ในโลกของ Software Development อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
role ไหนก็ตามอะ ตารู้สึกว่าเราสามารถที่จะขอลอง
อืม
ทำ
role นี้เหรอ
อ่า ใช้คำว่าขอลองทำ ใช้คำว่าอะไรนะ ขอลองทำเนื้องาน
อืม
ที่เพิ่มขึ้นจากเดิมของเราได้ ตัวอย่างเช่นถ้าตอนนี้เราเป็น
อ๋ออืมอืม
tech อยู่แล้วเพราะว่าพื้นเพตาตาเป็น developer มาก่อน
อืม
ใช่ค่ะ แล้วตาก็เพิ่งเปลี่ยนสายมาเป็น Product Owner
อืม
แต่ก่อนที่ตาจะเปลี่ยนสายมาเป็น Product Owner ค่ะ ตอนนั้นคือตาก็ขอเขาที่จะมีส่วนร่วม
อืม
ในการทำทั้ง Agile Process
ครับ
ค่ะ แล้วก็ทั้งในเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ
อืม โอเค
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้เข้าใจทั้งสามฝ่ายนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆนั่นแหละใช่ไหมอืม
ใช่แล้วตาก็มีไปเรียนด้าน Business เพิ่มเติมด้วย อืมแล้วพอเรามีส่วนร่วมกับตรงนั้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นน่ะค่ะ
อืม ครับ อืม
อืม ตา ตอนนั้นตาก็ ก็พอมีโอกาสพอมันมีตำแหน่งตรงนี้เปิดอะ
ครับ
ตาก็ขอเขาเขาไปทำเลย
อืม อ๋อ คือเตรียมความพร้อมของตัวเองในทั้งสามสายนี่แหละ
ใช่
คือมันใน
ใช่ค่ะ
Agile Team มันก็หนีไม่พ้น มันมีแค่สาม role เนี่ย คือถูกไหมเอ้ยไม่ใช่สามฝ่าย
ใช่ค่ะ
คือ Dev เอ่อความสวยงาม แล้วก็ Business มีแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ แล้วตาก็เห็น เห็นมาเยอะเหมือนกันค่ะ ทั้งฝั่ง Tech ที่มาเป็น Product Owner
อืม
หรือฝั่ง Business ที่มาเป็น Product Owner หรือกระทั่งดีไซน์ หรือกระทั่ง คิว เอ ก็ตาม
อืม
ที่เป็น Tester อะ ก็เห็นว่ามาเป็น Product Owner ก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม เพราะเอาเข้าจริงๆ
ใช่
เอานี้มันแค่ role นะเอ่อ product owner ที่เท่าที่พี่เคยที่เคยลองถึงมันจะมี product owner role อยู่ก็จริง แต่ในนั้นก็จะมี tech manager ด้วย คือ tech manager ไม่ใช่ role ใน Scrum อะแต่ว่าเขาเข้ามาช่วยให้ความรู้เรื่องของด้าน tech อะไรเงี้ยเนาะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะอืมค่ะ
แล้วก็มีทั้งเอ่อ ยู เอ็กซ์ manager อะไรเต็มไปหมดเลยอืมแต่
ค่ะ <chuckles>
role จริงๆ มันมีแค่สามอันอย่างที่ตาบอกนั่นแหละถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็
อืม
อ่า อยากจะมีอีก mindset หนึ่งสำหรับ Product Owner ที่ถ้าเกิดว่าเราเป็น role อื่นอยู่เนาะ แล้วเราอยากจะมาเป็น Product Owner ก็คือว่า Product Owner เป็น Product เป็น role ที่เราต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและความไม่แน่นอนสูงมาก
อืม
ค่ะ เพราะว่า คือกว่าที่เราจะได้มาเป็น user story หรือก่อนก่อนที่เราจะมาได้พูดคุยกับ
ครับ
Scrum Team ว่า เอ้ย ต่อไปเราจะทำแบบนี้กันนะ
อืม
มันจะต้องผ่านการคุยกับ stakeholder ทั้งหลายหรือ management หรือ partner ทั้งหลายที่เรามีเนี่ยมามาเยอะมากแล้วว่าคือแต่ละคนเขาจะมีสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
อยู่แล้วในมุมมองของเขาที่สมมติถ้าเขาอยู่ฝั่ง business เขาก็จะมองแต่ business
ครับ
ถ้าเขาอยู่ฝั่ง sales หรือถ้าเขาอยู่ฝั่ง marketing เขาก็จะมีในมุมมองที่ที่เขาต้องการ
อืม
ซึ่งเป็นเป็นประโยชน์สำหรับแล้วมันเป็น
Product เรานั่นแหละ อืม
ใช่แล้วมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในมุมของเขา
อืม อืม
แต่ว่าเราจะต้องเอาสิ่งความต้องการทั้งหมดเนี่ยเอามาย่อย
อืม
แล้วก็เอามา
แปลงร่างให้กลายมาเป็นเหมือนคล้ายๆมันเป็น
ทำเอามาแปลง
user story หรือ requirement เล็กๆนั่นแหละถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญมากก็คือ conflict management
โอ้อันนี้สำคัญเลย
สำคัญมาก
เพราะว่าคุยกับปาร์ตี้หลายหลายปาร์ตี้เนาะ
ๆ ใช่ค่ะ
อืม เคยแล้วเอ่อเคยเจอทีมที่มันมี
ใช่
Product Owner หลายคนไหม
เคยเจอค่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
อืม ก็มันจะมีทั้งแบบที่แต่ละคนดูดูแยกกันไปเลย
อืม
คือใน Product เดียวกันนะ แต่ว่าเช่นเมนูนี้เมนแบบสมมติเข้ามาใน Home Page เนี่ยอาจจะมีแบบหลายเมนูหลัก
อืมหลายโมดูลอะไรอย่างงี้
คือ ใช่หลายโมดูล
อืม
แล้วมีทั้งแบบที่แต่ละ Product แต่ละคนดูแต่ละโมดูลแยกกัน
อืม
หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเป็นเหมือนเป็นทีม เป็นทีมของ Product Owner ที่เข้ามาช่วยดูโมดูลนั้นๆ เดียวกันก็มีค่ะ มีทั้งสองแบบ
เอางี้ถ้าเกิดมี Product Owner เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ตีกันตายเหรออืม
อืม ที่เจอมาแล้วก็ที่เคยทำมาก็ไม่มีนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ มันอาจจะมีบ้างในกรณี คือตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นเลขคี่กันด้วยด้วย <laughs> บางทีเราก็มีโหวตหรือบางทีเราก็
อืม อ่า
ถ้ามันมันตกลงกันไม่ได้จริงๆอะค่ะ บางทีเราก็มีขอประชุมกับกับกับ top
Stakeholder ที่
stakeholder หรือว่าหัวหน้าหรือหรือทีม
สูงกว่าเราอืม
management ของบริษัทเราก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม อืม โอเคก็จริงๆในในตัว
อืม
process หรือว่า framework เองเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เราเคลียร์ความบาดหมางใจไปได้ระดับหนึ่งแล้วแหละ
ค่ะ
หรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่ามันก็มีโหวตมีทำความชัดเจนหรือเอาคนที่ตัดสินใจได้สูงสุดมา
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
เช่นเจ้าของตังเป็นต้น
อืม ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> มาบอกเจ้าของตังบอกแบบนี้ก็ต้องแบบนี้แหละ
อืม ค่ะ อันนี้คือที่ตาพูดคือที่ตาเจอมาในโลก
<laughs> อืม
ที่ตาทำงานมาทั้งหมดนะคะ แต่ว่าถ้าในตามใน
ครับ
theory ของ Agile ของ Scrum Framework เลยอะจริงๆ
ครับ อืม
แล้วมันคือ หนึ่ง Product Owner ดูแล หนึ่ง Product Backlog
หนึ่ง ทีม อ๋อหนึ่ง backlog
ใช่ แล้วก็อยู่กับทีมนั้น ใช่คือที่ตาพูดมันอาจจะไม่ได้ตรงตามแบบ
อืม
theory ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอืม
อืม ในโลกแห่งความเป็นจริงก็ไม่ค่อยมีอะไรตรงตาม theory เท่านั้น
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
<laughs> ดีแต่เดี๋ยวนี้เขาจะมีแต่แบบ เออโอเค เป็นทีมนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นตามพี่กุลวัฒน์ก็จะมี flight level architecture ด้วย คือมันจะต้องเอาทีมหลาย ๆ ทีมมาคุยกันต่ออะไรเนี่ย อืมในอนาคตเนอะ
อืมค่ะ อืม
ก็ในอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะน่าจะครบถ้วนแล้วก็พอสมควรนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันเนี่ยเอ่อน้องตาอยากมีอะไรจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
มีค่ะ
อืมเอาเลยเอาเลย
ค่ะ ก็ ก็อยากจะฝากนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์คือหนึ่งใน Product ของเราเนาะ
อืม
ก็คือที่ของ Botech ที่มีอยู่ในเมืองไทยอะค่ะ ตอนนี้ก็มีเป็น
จ้ะ
เอ่อ แพลตฟอร์ม ก็คือ frank dot co dot th
อืม
นะคะ ที่อยากจะฝากฝังให้ทุกคนว่าถ้าสนใจในการซื้อประกันออนไลน์
จ้ะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ คือได้ทุกประเภทเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นประกันบ้าน ประกันรถ ประกันมอไซค์ พรบ
อือฮึ
ท่องเที่ยวโควิด หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
จ้ะ
ใช่ ก็ถ้าสนใจสามารถเข้ามาที่ frank dot co dot th เพื่อเข้ามาค้นหาเปรียบเทียบซื้อแล้วก็ได้ความคุ้มครองแล้วก็ได้กรมธรรม์ทันทีเลยหลังจากจ่ายเงิน
อืมจ้ะ
อืมค่ะ
ได้จ้ะ ก็น่าจะเป็นที่ที่ครบถ้วนสำหรับเรื่องประกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม โอเคก็ถ้างั้นก็วันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่เราจำเป็นต้องเข้าใจลูกค้าให้มากที่สุดนี่เป็นเหตุผลที่ผมพัฒนา หนึ่งเก้าสี่แปด beauty ดอท คอม เพื่อทำให้ลูกค้าของเราได้สิ่งที่ตัวเขาต้องการจริงๆเราอยากจะช่วยให้ลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเขาเองด้วยการใช้ Data และความเชี่ยวชาญในตลาด Health and Beauty ของเราแต่ทีมเรายังต้องการคนมาช่วยในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันถ้าคุณเป็นนักพัฒนาที่สนใจโลกของ e-commerce แล้วแล้วก็ผมกำลังมองหา Mobile Developer ทั้ง iOS และ Android Full Stack Developer E-commerce Data Scientist แล้วมาร่วมงานกันนะครับ
TechMondayPodcast Presented by เอ็น วี เค.